สวัสดีครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ อยู่สวนคือเก่าแล้วครับ สวัสดีครับผมสายชลคนโก้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆนะครับ เมื่อกี้ก็ไป ดูหนูมาดักหนูไว้สามอันไม่ติด ตีอยู่ครับแต่มันไม่ติด ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหน้าแก้ตัวใหม่ การหาอยู่หากินก็มีได้ครับไม่ได้เนี่ยครับ เลยขับรถมา มาแซมมันครับ ที่ว่าไม่งามไม่ได้แซมครับมันคือมา มาใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยที่ว่า เห็นไหมต้นมันที่มีใหญ่มีหน่อยก็มาใส่ เล่งว่าเถอะเล่งเล่งปุ๋ยมัน เนี่ยเขาพูดรู้ เกี่ยวให้งัวอย่างดีแหละ ภาษาเขาว่าเรียกงัวเลยครับควายควายควายกับควายพูด จะเนือๆพระโคละ งัว ธรรมดากับวัวแต่แถวบ้านผมเรียกงัวครับ นี่ครับจะขุดใส่ เวิงนี่ครับเวิงนี่คือว่า บริเวณ เวิงนี่หมายความว่าบริเวณนี่แหละครับเห็นไหมครับ ก็ จะ ใหญ่ไม่ทันเขาครับมัน นี่ครับชีวิตเอง บอกของทุกอย่างแต่เองได้ลงมือทำเองก็ มีความภูมิใจนะครับถึงมันจะ ได้มากได้น้อยก็คอยบอกกันอีกทีนึงครับ ผมใส่ระเบิดหัวไปแล้วมันมันจะไม่ทันนะ ขุดรอบๆต้น นี่ครับชีวิตชาวไร่ จะได้ให้มันใหญ่ทันกันครับ พ่อแม่พี่น้อง ขุดใส่ปุ๋ย ยาหูกระต่ายเลยครับนี่ แถวบ้านเรียกหูกระต่ายเนี่ยโอ้ย รากนี่เป็นศอกเด้ออย่าหาว่าพูดเลยนะครับเห็นไหมนี่ ต้นน้อยๆด้วยรากกี่พอยแม่เห็นไหมต้น ด้วยรากด้วยอืม อืมด้วย เอากินชาวบ้านผมละอาแหละครับ ละอาคือว่าเบื่อนายนะภาษาโคราช เดี๋ยวจะไปเอาขี้ไก่ มาไว้ใส่ไอ้ พริกนี้ครับขี้ไก่ นี่เลยเด้ออยู่บ้านนี้ก็ มีที่มีทางก็บอกว่าทำเอาพ่อแม่พี่น้อง ว่าแต่ใครครับอยู่ไหนลำบากหมดเลยครับไม่ว่าจะไม่ว่าแต่อาชีพอะไรครับลำบากคือกันหมดพ่อแม่พี่น้องนะ ยาเนี่ย โอ้ย สันตายยากเนี่ย เป็นไงดู ถากแล้วก็เกิด ขอให้มีราก นี่ครับก็ทิวทัศน์บ้านผมดวงอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้น เมื่อวานนี้ก็นำลูกชายไปดักหนู <laughs> ลองดูโอเค มันจะใส่ไว้ นี่ ใส่ปุ๋ย ใส่ใหญ่เท่ากันครับ นี่ครับ นี่สูตรตั้งแต่คนเฒ่านะครับเป็นเด็กหน่อยผมจำได้เลย สมัยแต่ก่อนคนเฒ่าคุดใส่ครับผมเป็นเด็กหน่อยจำได้ โอ้โหอากาศ สดชื่นดี ไปบ้าน โอเคแล้วนะครับพ่อพี่น้องให้ดู ชีวิตชาวไร่ของผม จากเปลี่ยนอาชีพแต่ก่อนขับรถ มาทำไร่ ก็ ช่วงนี้ อยู่ในช่วงทดลองครับยังไม่รู้เลยครับก็ลองผิดลองถูกเลยพ่อพี่น้อง โอเคครับพ่อพี่น้อง ชีวิตของเราก็เหมือนตะวันนะครับ มี มีตะวันขึ้นก็ต้องมีตะวันตกเออ วันไหน ถ้ามีแดดเออมีเมฆมาบดบังก็ เชิงลมเย็นหน่อยวันไหนถ้ามีแต่แดดก็เชิง ร้อนหน่อยครับ โอเคนะครับ รู้เรื่อง ขอบคุณครับสำหรับการชม สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเด้อครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับสวัสดีครับ